เลขสี่แล้ว อั้มดูใจไฮโซพก ครั้งนี้จริงจังไม่อยากลงเอยที่คำว่าเลิก นางเอกสาวอั้ม พัชราภา เปิดตัวศึกษาดูใจกับไฮโซหนุ่มพกประธานวงพรประภาอย่างเต็มตัวแล้ว ยอมรับอายุที่มากขึ้นจนถึงวัยเลขสี่ทำให้รู้สึกอยากจะจริงจังกับความรักครั้งนี้ ไม่อยากพูดมาก และไม่อยากให้ลงเอยที่คำว่าเลิก เหมือนครั้งที่ผ่านๆมา สถานะตอนนี้ดูดูคุยคุยกันอยู่ค่ะ กับคำว่าที่รักที่เขาพูดลงใน ไอ จี Story นั้น ฟังผิดหรือเปล่า ไม่รู้จะพูดยังไง อั้มอายุ สี่สิบ แล้ว ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ เอาเป็นว่าก็คุยกันอยู่ค่ะ ของแบบนี้ก็ต้องรอดูกันไปยาวๆว่าจะยังไง อยากจะเงียบที่สุด เพราะอยากจะดูยาวๆ ไม่อยากจะเลิกเหมือนที่ผ่านๆมา เราก็ไม่อยากจะเปิดตัวใครบ่อยๆ เดี๋ยวพอเลิกกันคนก็จะมาบอกว่าเปลี่ยนอีกแล้ว แต่อั้มไม่ได้แคร์เรื่องที่ว่าวันหนึ่งหากเราคบใคร เราจะต้องเลิกนะ คิดว่าขอให้ไปกันได้ แต่ก็ไม่อยากฝืนให้ยาว มันจะเสียเวลาค่ะถามว่าความรักครั้งนี้มองไกลถึงงานวิวาห์ไหม สาวอั้มได้บอกว่ายังไม่เคยวาดฝันถึงวันแต่งงาน และยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เพราะเราเพิ่งเริ่มคุยกันจริงจังไม่กี่เดือนเอง น้อยมากๆเลย ก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ